บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จัดงานมหกรรมรถยนต์มือ 2 ครั้งที่ 9 หรือ Bangkok Used Car Show 2017 เอาใจคนที่ต้องการรถมือ 2 คุณภาพดี ซึ่งภายในงานมีค่ายรถผู้นำเข้าอิสระ และเต็นท์รถชั้นนำของเมืองไทยมากกว่า 14 บริษัท ตอบรับเข้าร่วมงาน พร้อมนำรถยนต์มากกว่า 100 รุ่น มาจำหน่ายบนพื้นที่ 15,000 ตารางเมตร โดยในงานครั้งนี้ผู้ร่วมงานทั้งหมดได้ขนกองทัพรถยนต์มือ 2 ทั้งญี่ปุ่นและยุโรป คัดเกรดและคุณภาพ มาจัดแสดงเต็มพื้นที่ณฮ2-4 Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 3-9 เมษายน 2560
ผมสมปราดโบสุวรรณนะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการนะครับดูแลในส่วนของงานขายของ BMW แล้วก็ รถยนต์มินินะครับผม วันนี้เนี่ย MILLENNIUM AUTO เนี่ยก็ได้นำรถ BMW Premium Selection นะครับแล้วก็มินิในนามของ Mini Next นะครับมาร่วมในงาน Bangkok Used Car Motor Show นะครับครั้งที่ 9 นะครับเรามี Product หลากหลายมากนะครับทุกรุ่นคุณภาพแล้วก็ Mileage เนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานที่ BMW ประเทศไทยเนี่ยได้กำหนดนะครับโดยไฮไลท์ของงานเนี่ย BMW Series 2 Grand Tourer นะครับเงื่อนไขพิเศษจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 0% 5 ปีนะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 5 ปีนะครับรวมทั้ง BSI 5 ปีในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีจักรยานนะครับ BMW Bike นะครับให้ในมูลค่า 56,000 บาทครับผมการที่เราจะเลือกนะครับรถที่ผ่าน กระบวนการตรวจสอบตามมาตรฐานของ BMW นะครับก็คือรถเนี่ยจะต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับผมไม่มีการชนไม่มีการพลิกคว่ำนะครับไม่มีรถน้ำท่วมนะครับแล้วก็ได้รับการตรวจสอบตามมาตรฐานนะครับ360 รายการของ BMW นะครับ ก็คือพร้อมที่จะเติมวารันตีให้กับรถเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าครับผม Mini Next นะครับหรือ Mini มือ2นะครับ มีรถ หลากรุ่นหลากสีนะครับก็คือมินิที่ผ่านการตรวจตามมาตรฐานของมินิประเทศไทยนะครับเอาเข้ามาร่วมในงานนี้ทั้งหมดประมาณ7คันนะครับซึ่งในงานนี้ก็ต้องเรียนว่ารถที่เข้ามาร่วมในงานทั้งหมดเนี่ยได้รับการตรวจตามมาตรฐานของมินิประเทศไทยเช่นเดียวกับ BMW นะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยรถทุกคันเนี่ยเป็นรถที่ไมล์น้อยนะครับไม่มีการซ่อมหนักนะครับและก็สามารถที่จะขอดูประวัติการซ่อมของรถได้ที่โชว์รูมเลยนะครับเพราะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการเป็นเจ้าของในครั้งต่อไปนะครับผมที่สุดนะครับตอนนี้ของมินิก็คือตัวที่อยู่ตรงข้างหน้าครับตัว F56 นะครับเพราะจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าตัวนี้ไมล์น้อย1แล้วก็เป็นรถโมเดลใหม่ที่เพิ่งออกและทำแคมเปญร่วมกับทางบัตรเครดิต KTC นะครับก็คือถ้าใครถือบัตรเครดิต KTC เนี่ย สามารถที่จะได้รับหลังจากจองนะครับ สามารถที่จะรับเครดิตสูงสุดนะครับ เป็น cashback คืนกลับไปเนี่ยถึง 500,000 บาท